โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมอะไรไม่รู้แต่ผมดูเสียงเกมก่อน เกมอูโน่นะผมไม่เห็นมานะ เล่นเลย ให้กัน เดี๋ยวผมเข้าห้องนี้ก่อน เมื่อไหร่กูจะเข้าได้วะเนี่ย ผมเข้ามาได้แล้ว อยู่ๆผมก็เหลือหนึ่งใบอ่ะ เป็นไงชนะ อยู่ๆชนะเฉยเลย ครับเดี๋ยวมาดูในรอบที่สองกันนะ เอา อะไรบ้างวะเนี่ย ผมเลือกสีฟ้าแล้วกันนะ คือมีบางคนบอกผมว่า เฮ้ย เสียงมึงเบานะ อะไรเงี้ย เพื่อนผมก็บอกอยู่ เอ้ย เสียงมึงดังนะ เอ้ย เสียงมึงไม่ดัง นี้ผมก็ใส่หูฟังนะครับ น่าจะยินอยู่ ก็เป็นวันนี้ อ่ะ เอาลงไป ก็ลง A มา ก็ลง A มาอีก ก็ลง A มา ไม่รู้โอโน่นี้มันเป็นไงวะ คนเดิมนะ ต้องกลับไปนะ ผมก็ลง ต้องลงเลข 3 มันต้องมีคนมีเลข 3 แหละนะครับ อ๋อ สีแดงนะ เวรแล้วกู สีเหลือง บวก 10 ให้ใคร อ้าว บวก 10 ให้กูอีก โอ้ย เดี๋ยวเบ้เจอ เหี้ยอะไรเหรอ สีเขียวแม่งเลย อ้า เหี้ย สมน้ำหน้า ไอ้สัส วางเลยนะ ไปผมโคตรเยอะเลย แบนวันนี้นะ แล้วบวก 2 ให้ผมอีก เอาดี เอาไงดีวะกู โอเปโช เหี้ยอะไรล่ะ สัส เอ้า ทำไมผมแต้มเยอะสุดวะ มาดูกัน ฮิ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 อะไรล่ะ ยิ้มอะไรหรอ ผมเล่นน่าจะคนอังกฤษนะครับ เพราะว่า Roblox จะเป็นภาษาใช้ได้อัตโนมัตินะครับ คือเจ็ดรัวๆแบบนี้คือผมแพ้แน่ ผมเหลือก็นิ่งไป เล่นในสีเดียวเลยเหรอเฮ้ย ลองเจ็ดไป แบน แบนนะนี่เดือน แป๊บหนึ่งหูฟังผม ขออนุญาตปรับหูฟังนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงอ่ะ โอเค มาละ มาละ เออเฮ้ กำลังกลับมาหาใครมาหาผมแล้วก็ ลงไปแล้วก็ย้อนกลับไปหาคนนั้น ไม่ไป นะครับ ก็สีอะไรสีเขียวนะครับ เพื่ออะไร ครับ เราก็วาง E ไปนะครับ Official เหี้ยอะไรล่ะ เอา อยากย้อนกลับทำไมเล่า ผมในไพ่ดีมาแล้ว เสียงมันดังเกินไหนเนี่ย คน ได้โปรด สามคนตัวขาวน่าจะมาด้วยกันนะครับ เล่นชิวๆนะครับเกมนี้ ครับสีแดงมา <laughs> เฮียแม่งน่าจะพิมพ์คำว่าฟักแน่นอนเลยสัสว่าแล้ว แล้วเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไหมวะ ขออนุญาตลดเสียงเพลงมา ดี ดีเฮียอะไรล่ะ หมายถึงกูให้การ์ดมึงมาดีเหรอ เอ้า มีคนออกไปแล้ว ออกแล้วเข้ามา เวรแล้ว คือเล่นต่อจากคนนั้นเหรอ มีใครจะเอาสีแดงไหม กูเหลือแต่สีแดงแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห จั่วครับพี่น้อง กูอีกแล้ว นี่ นี่เหี้ย สีแดง นี่เอาไป เอาไป เออ ครับ ไม่หวั่น ไม่หวั่น ไม่หวั่นนะครับ ไม่หวั่น ไม่หวั่นอยู่แล้ว ไม่หวั่นนะครับ คุณจะมาไงก็เรื่องของคุณนะครับ แม่งกะเล่นกูอย่างเดียวเลยเหรอวะ ผมจะเอาอย่างเงี้ยนะ คือผมจะลงเลขซีแบบนี้เลย เราตัดไปตอนที่ผมชนะเลยนะ ครับ เอาเลยนะครับ ไปเลย ชนะนะครับ เป็นไง ไปแล้วนะครับคุณทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ